เมื่อกี้เรากินของคาวกันเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปกินของหวาน เราจะไปกินเครปแล้วก็กาแฟกันค่ะ ไปค่ะ เครปของเรานะคะมาแล้วค่ะ เป็นนูเทลล่ากับ fruit นะคะ fruit ข้างในที่เราใส่ไปก็คือ banana กล้วยนั่นเอง แล้วก็คาปูชิโน่ decaf นะคะ ช่วงบ่ายแล้วก็กินกาแฟ decaf น่าจะ work กว่าค่ะ บรรยากาศของร้านนะคะ ก็เงียบๆค่ะ คนไม่เยอะเลย มากินเครปกันค่ะ ร้านนี้นะคะ ประวัติศาสตร์ยาวนานค่ะ เปิดมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสี่เจ็ด นะคะ อยู่มานานมาก น่าจะเป็นแบบร้านชื่อดังของประเทศเขา อันนี้เดานะคะ อืม สดชื่นดีค่ะ มากินกันค่ะ ตอนนี้นะคะเรากินเครปไปได้เกือบจะครึ่งจานแล้วล่ะค่ะ น่าเสียดายมากๆเลยแป้งเครปเนี่ยมันเย็นเนาะ ถ้ามันแบบร้อนๆอบแบบทำมาร้อนๆแล้วก็ทานูเทลล่าแล้วก็แบบเออกล้วยอย่างเงี้ยมันคงจะแบบอร่อยมากๆ